สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ใช่
พี่พีชไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่มีอะไร
น้องบุกต้องอ้อม
ไม่ร่วง
พี่ปูไม่ได้ทำไมพี่พี
ค่ะ
ใคร
ตก
พี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปูคิวทำเหรอ
อ้าว
คิวทำเหรอ
พี่ปูท
ใช่ค่ะคิว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร พี่พีชไม่ร่วงไม่มีอะไร
ใครทำครับ
ไม่ร่วงไม่มีอะไร
ใครทำใครทำเรา
ไม่บอก
เปิดกล้อง
ไม่บอก อยู่ดีๆมันร่วงเองค่ะ ไม่บอก
พี่ผมไม่มี
พี่ปูใช่ไหม
พีทพี่ต้องให้ผมไปธนาคารแล้วเพราะอะไรรู้ไหมพี่เก่งไม่เงินหกร้อยแล้วเหรอ
ไป ไปได้พรุ่งนี้ ทุกคน
คิวถามยังคิวไม่ได้ถามเขาปะทักไปถามเขาดิ
เอาอีเก่งหนีไปทางนู้นเหรอ
ทุกคนแชร์ฝากแชร์หน่อยนะ
ก็เดี๋ยวจะน้องจะเก็บ
ไหนกับบิว
ครับ
ำอ๋อ
เย็นแล้วทุกคนฝากแชร์หน่อยนะ
อยากเห็นมีเธอเป่าเค้ก
ค่ะช่องเนี้ยค่ะเป็นของพี่พีด้วยค่ะ ลูกขอรออยู่
ได้เลยทุกคนฝากแชร์หน่อยนะมันรถมันติดกว่าที่คิดมันก็เลยช้า
โอ้แต่รถเยอะจริง
รถ
เธอเขาอยู่ตรงไหน
ไม่แต่ตอนไปไม่ติดตอนกลับพอดีมันเลทไง
รถติดมาก
พี่ไปแถวไหนมาคะ
แล้ว ไปไปตรงศิริราช
อ๋อ
พี่ไม่รักบุ๋มอ่ะ
ทำไมคะ
พี่สะบัดบุ๋มออก
ฮะ อะไรของบุ๋มอ่ะ
เสียใจอ่ะ
อันนี้มา
เฮ้ย
เอามีเธอมาปะเนี่ย
เฮ้ยหยัน
นี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวติ๊กตักไปอยู่
ไม่มานี่เหรอวันเนี้ย
นี่มานี่นะ
อ๋อมาไม่ได้ใช่ไหม
เอาอะไรไปล้าง
โอเคโอเค
อัน
ไปไหนไม่ได้แล้ว
หมอไม่ให้กลับเขาให้นอนโรงพยาบาลอีกคืนนึง
เขายังไม่ไม่สบายไง
ไปหามีเธอกัน เอ้าน้องมีเธอเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหวัดฉลองวันเกิด
นี่ของคุณบุ๋มเหรอ
พีเราทำยังไงพี่จะคิดมีเธอแพงนะ
ไม่วันก่อนยังเพิ่งไปเจออยู่เลย
ของคุณบุ๋มปะ
ไม่แพงเลย
ของบุ๋มจ้ะเออหนูซื้อคัตเตอร์มาเพิ่ม
นี่ออกไป
ไม่แพงเลยถ้าไม่ใช่เวิลด์
ไม่แพงโบก็ไม่แพง
พี่อย่าคิดมีเธอแพงได้ไหม
ทุก
คิว
ทุกคน
คิวแรงอ่ะ
ฝากแชร์หน่อยนะ
หนูเคยบอกพี่พีชแต่เจอครั้งแรกแล้วว่า หนูเข็ดกับเวิลด์มาก
พี่จุ๋มตัวแพงมากเป็นหมื่น
เอานี่หรอ
นี่หนูเล่นจุ่มในจุ่มหนูได้ตัวนี้มาเลย
อุ้ยตัวนี้แพงมาก
ใช่
หรอ
ตัวนี้แพงมาก
แล้วหมดไปเท่าไหร่
เยอะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวธรรมดายังหลายพันเลยตัวเล็กอ่ะ
ไม่ตัวนี้ราคาในช็อปเป็นหมื่น
พี่บุ๋มเอาไปก่อนเดี๋ยวลืมมันอยู่หลายวันแล้ว
ไม่ resale ก็หลายหมื่นตัวเนี้ย
อ่าเอามาแลกแล้ว
ก่อนเปิด
แล้วอยู่ในกระเป๋าหลายวันแล้วลืม
ตัวตัวเนี้ยราคาราคาเท่าพวกพันเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แล้วหาเจอยัง
มาสิ
มี secret ไหมคุณมึง
มาบ้านพี่บุ๋ม
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะครับ
ไม่ได้
ฝากแชร์หน่อยนะ
ใช่
หนูยังไม่หนูต้องเช็ค product
เราเราให้อะไรไปแล้วบ้างกี่ตัวนะเราให้อะไร
ไม่ให้ไม่หนูเอาตะกร้าออกอย่าเพิ่งรีบขายนั่งเล่นกันก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากรู้อะ
ถามพี่เก่งเลย
เออ
อะไรไปแล้วบ้างนะครับ
ไป
ทุกคนฝากแชร์หน่อยตอนนี้ หนึ่งจุดหก เค แชร์ขอ หนึ่งจุดแปด เค ได้ไหมกับใจใจยังไม่ล้านเลยขอใจล้านได้ไหม ได้ไหม
เรื่องของเขาดิ
นะครับ
พี่เก่งพี่พีท
เมื่อวานพี่ก็ได้คายเบบี้ใหญ่
จ้ะ
คิวบอกว่าผู้ชายเขาไม่รักเราไม่เห็นหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ถามมันสิมันพูดอะไร
หาเรื่องของตัวเอง
ก็เมื่อกี้พี่บุ๋มพูดไง
พูดอะไร
ก็พี่หมูบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าช็อตกันเดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายเขาไม่รักเราเห็นไหม
เขาบอกว่าผู้ชายไม่รักแล้วเห็นไหม
ไม่จริงเขารักหนู
ไอคิวพูดแบบหนูกับแบบหนูแบบเนี้ย
หนู
ก็ไม่
พูดมันพูดกับหนูแบบเนี้ย
ไม่ดีเลย
คุณพีทคะเราต้องเคลียร์ที่ต้นเหตุก่อนค่ะ
มันเป็นพลังลบ
ไอ
โอ้โห
หมายถึงอะไรพลังลบคะ
เขาพูดอย่างนี้ไม่ได้
หมายถึงใครพลังลบ
คิวพลังลบ
เราต้องจัดการที่ต้นเหตุก่อนค่ะคุณพีท
คิวทำให้เกิดปัญหาครอบครัว
เออลงไลน์ไปเคลียร์กันก่อน
แล้วอะไรจริงจังนะไปดูไปดูตอนนี้คืออะไรไปดูสิ
เตรียมเลย วายที
ทัวร์ลงคิวยัง
ทัวร์ลงแล้วไม่ไม่ทัวร์จะไม่ลงทัวร์นะ
ไอคิวพูดจาไม่ดี
TikTok จะมาอยู่ใน วาย ที
ไหน
เตรียมตัวเลย
ดูคอมเมนต์ก่อนนะว่าทัวร์จะลงคิวไหม
ไม่เป็นไรค่ะคอนโดใหญ่อยู่
ไม่ให้ให้ทัวร์ย้ายไปหาคิว
ไม่มีไม่มี
ผัดกัน
บ้างค่ะ
ทุกคน
มีแต่คนหัวเราะไอ
จะได้ไม่เหงา
ทัวร์
คิว
ไม่ทัวร์มาหาเจ๊ปูแล้วให้ทัวร์ย้ายไปหาคิวบ้าง
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะฝากแชร์หน่อยครับ
ทัวร์ญี่ปุ่นเต็มแล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะโชว์ตัวคลอตนะ
ตอนนี้ร้านหน้าให้ปู
โอ๊ยกำลังจะอ้าปากพูดหยุดก่อนลืมไปว่าอะไรอยู่
อย่า ผมผมหยุดค่ะ
อุ้ยนี่ไงคนเริ่มมาแล้ว ทุกคนครับฝากแชร์หน่อยนะฝากแชร์หน่อยนะทำไมทัวร์จะลงพี่พีท
พี่พีทให้คนดู
พีทยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่พีคนดูในนี้
อ๋อให้คนดู นี่ทุกคนได้ตัวคลอตมา
มันมีมันมีไฟด้วยนะคิว
มันมี secret ว่าไม่มีใช่ไหม
มันมีตรงนี้ได้ปะ
ใช่หรอ
นั่นแหละของเขาเขาจะขายนั้นเขาอะไรนี่มาแทน
เออ
เขาบอกว่าละครคุณธรรมมาก
ทำไม ทำไมทัวร์ลงพี่พีทพี่พีทหลบก่อนนะถ้างั้นอะไปแล้วนะครับกลับแล้ว ขอตัวบ๊ายบาย
สวยมากเลยอ่ะ พี่พี
มันไม่มี secret ใช่ไหมคะคุณบุ๋ม
ไม่มี
เห็นไหมถ้าอย่างนั้นก็ไม่เอาของเขาอยู่
ไม่มันไม่มีตัวพันมันมีแต่ตัวไซส์นี้ด้วย
เรามาลุ้น เดี๋ยวเรามาลุ้น secret กัน
อุ้ย
อุ้ย
แล้วนี่คือค้าง
อุ้ย